สวัสดีครับผมช่างใหญ่นะวันนี้จะมาสอนตัดผมทรงอะไรก็ยังไม่รู้เลย เดี๋ยวเราช่างใหญ่จะถามลูกค้านะว่าอยากได้ทรงอะไร ลูกค้าชื่อคุณอะไรครับ
ทิพวรรณค่ะ
คุณทิพวรรณนะ ก็เคยมาตัดกับช่างใหญ่แล้ว
เคย
เคยแล้วทีนี้ก็ได้ไปตัดจากที่อื่นใช่ไหม
ค่ะใกล้บ้านหน่อย
ใกล้บ้านแต่ทีนี้
มาหาช่างใหญ่ไม่ทัน
ครับแล้วตัดใกล้บ้านได้ตัดทรงอะไร
ก็ทรงเดิมที่ช่างใหญ่ตัดไปอ่ะเขาก็เล็มให้
ครับ เดี๋ยวให้เขาไม่กล้าตัดเยอะ
ใช่
ตอนนี้ที่เกิดปัญหาคือผมมันงอน
ใช่มันกระดก
เป็นเป็ดเลยเนี่ย ตรงนี้
ใช่ค่ะพอยาวแล้วมันจะเป็นแบบนี้
ยาวก็เป็นอย่างนี้เนี่ยคือ ปัญหาของคนผมอยากโศกมันก็จะเป็นอย่างนี้เนี่ย ช่างใหญ่ก็ผมอยากโศกนะต้องตัดให้สั้นไว้แต่ของลูกค้าตัดสั้นไม่ได้ต้องตัดให้ไม่ได้ความทุยนะครับแล้วก็สั้นพอดีพอดีนะครับเดี๋ยวข้างล่างเนี่ยนะครับเดี๋ยวช่างใหญ่จะ สั้นไปเลยนะครับ ข้างล่างเนี่ยเดี๋ยวช่างใหญ่จะ ใช้นะครับเจ้า clipper นะปัตตาเลี่ยนนะครับหยดน้ำมันหน่อยนิดนึง1 หยด2 หยด3 หยดนะ สวมศพลงฟันเบอร์4นะครับ ความยาวที่ได้ที่เหลือนะ หลังจากตัดเสร็จนะครับจะยาวอยู่13มิลลิเมตรนะ12ถึง13มิลลิเมตรนะ ทีนี้เราก็มาวางแผนว่าเราจะไถยังไง ไถไปเลย ปกติมีเดือนเมษาผมจะชวนลูกค้าตัดสั้นๆนะแต่ตอนนี้กลางเดือนพฤษภานี่มันยังร้อนอยู่ ลูกค้ายังโหยหาอะไรความสั้นอยู่ เราก็อย่ารอช้า ชวนลูกค้าเปลี่ยนแปลงนะ มันจะได้ไม่ต้องตัดบ่อย ไม่ได้หรอก ไถขึ้นไปนะ ถ้าเราใช้กรรไกรตัดได้ไหมได้ ก็ over scissor comb cut หรือว่า scissor over comb นะ ไถขึ้นไปแค่นี้ มันจะมีรากไฟหน่อยๆนะ พอลองฟันออกไถตรงไหน เอาหวีดันขึ้นไถขนอ่อนนิดเดียวนี่พอ หวีดันขึ้นไถนิดเดียว เอาหวีดันขึ้นไถนิดเดียว ดูขนอ่อนด้วยมีไหม ปีกข้างลงถึงลงนิดเดียว ทีนี้เราว่าอะไร ใช้หวียกเส้นผมขึ้นแล้วก็ โน้มไปข้างๆเล็กน้อยแล้วตัด ชั้นที่3ลากลงมาเลย ยก4-5 องศาก็พอนะ อย่ายกสูง ถ้ายกสูงผมมันจะบางและสั้น นะ ชั้นที่2ยก4-5 องศาตัดซิกแซก 4-5 องศาตัดซิกแซก ตัดซิกแซก ยกขึ้นไป ท่องไว้ให้ทุยอยู่กลางใบหูนะ ทุยกลางนะครับทุยกลาง ทรงนี้เรียกว่าเป็นทรงเสยสั้นนะ เสยสั้นใบจรทุยกลางนะ ทวิกกี้ได้ไหมไม่ได้นะเพราะมันหายหมดแล้วลากไซ ลากลงมาเนี่ย ตรงนี้ที่มันชอบงอน แล้วก็ตัด ดึง45 องศาแล้วตัด45 องศาแล้วตัด ตรงนี้สำคัญ ยกขึ้น45 องศาแล้วตัด เป้าหมายเราจะให้มันปกหูเส้นนึงใช่ไหมเนี่ย แล้วก็กรีดผมนะ กรีดผม ปัก ปกหูเห็นไหม ปกหูเส้นหนึ่งเอาชั้นที่อะไรชั้นที่3ลงมา ยก45 องศา ดึงไปด้านข้างก็ตัดตรงๆเลย ทำไมต้องตัดตรงอ่ะเพราะผมบางให้ตัดตรงไง ผมหนาตัดซิกแซก แล้วก็หวีดูความทุย ความทุยมันได้แล้วเห็นไหม ทุยกลาง แล้วก็ค่อยๆเนี่ย นะ แล้วก็อะไรกรีดผมเลย กรีดผมให้มันบางก่อน ตอนนี้ผมลูกค้ามี3สีนะตาลายๆนิดนึงนะช่างนะ สายตาสั้นก็ไปใส่แว่นตาใส่คอนแทคเลนส์ สายตายาวก็ไปหาหมอแว่น แล้วก็อะไร ตัด ค่อยๆตัดใจเย็นระวังหูลูกค้าเป็นที่ตั้ง นี่หูมีเรื่องนะบอกให้ ค่อยๆนะ เมื่อเช้านี่มี FC ใน YouTube ถามมาว่าอายุ45เรียนเสริมสวยได้ไหม ถ้าใหญ่ตอบสั้นๆว่าได้ อายุยังน้อยอยู่45ถ้า60ไม่ต้องโทรมานะ หมดสภาพแล้วใช่ไหมลูกค้า มันต้องอยู่บ้านแล้วนะ มันไม่ไหวแล้ว แล้วก็ ซุน สไลด์ให้บางนะ เดี๋ยวขนอ่อนตรงนี้รีบตัดเลยเดี๋ยวลืม ไหนๆมาอยู่ฝั่งนี้แล้วนะครับอย่ารอช้า ก็เอาหวีดันขึ้น ถ่ายทิ้งขนอ่อนนะ เป็นขนอ่อนมันยังเยอะมากเลย ลูกค้าดูขนอ่อน ไม่น่าเก็บไว้เลย
คงนะคะ
เราเป็นช่างเราต้องคิดให้ลูกค้าเลย ตรงนี้ไม่ต้องไปถามลูกค้าขนอ่อน เขาเลงตัดให้หมดเลยเนี่ย ตัดข้างขวาแล้วรีบมาตัดข้างซ้ายเดี๋ยวมันลืม ขนอ่อนเยอะถอยขึ้นมาเลย ถอยขึ้นมาถอยขึ้นมา ข้างนี้เยอะกว่าข้างนี้อีกนะ ข้างอะไรข้างซ้ายมาเยอะกว่าข้างขวา ใช้กรรไกร เราจะปัตเตอร์เลียน clipper trimmer ชุนออกตัวนี้ แล้วก็ชุนออก ผมสามสี แล้วก็ชุนให้มันกลืนๆกันน่ะมันอาจจะหลอกตานิดนึงนะ ว่าสีอะไรสีดำคือความหนาไม่ใช่ สีดำก็คือสีดำอ่ะแต่มันไม่หนา บางจุดเราก็เลือกเอา ตัวนี้ก็ยก ชุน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  ตัดให้ไว แม้ท้องจะร้องหิวข้าว ผัวจะโทรตามไม่ต้องสนใจ เราก็ตัดของเราอย่างนี้ ลูกศิษย์บางคน เปิดร้านตัดผมหวีด้านขึ้น ข้างหน้าผมตัดกลางหน้าผากนะลูกค้า
ยังไงคะ
ตอนนี้เลย
ตั้งได้ค่ะได้
โอเค ลูกค้าฟังเสียงเขารู้ว่าใจดี รีบตัดเลยเดี๋ยวลูกค้าเปลี่ยนใจ
ไม่เปลี่ยนหรอกค่ะเชื่อมืออาจารย์ใหญ่
ตัดไปเลย ทีนี้ก็ยก ขึ้นมา ความยาวเท่าไหร่2 นิ้ว โน้มไปข้างหน้า แบ่งกีบส้ม พายเค้กอ่ะ นะ ทรงเสยภาษาอังกฤษว่าทรงอะไร Laycut hair style หลายสถาบันก็หลายชื่อนะทรงเนี้ย แต่เรายึด ให้ได้สักทรงสักชื่อสักสถาบันก็พอ เรียน10ที่ก็10ชื่อ แต่ออกมาเหมือนกันนะ นะเพราะว่าอะไรเกี่ยวกับเรื่องลิขสิทธิ์เนี่ย
อืม
ช่างใหญ่ก็เลยไม่พูดถึงโรงเรียนสถาบันอะไรมากมายเลย ช่างใหญ่สอนแก้ปัญหาสอนอะไรสอนวิธีการเทคนิคการตัดอย่างเดียว ให้นักเรียนเอาไปต่อยอดอย่างเดียว นะแค่นั้นเอง เป้าหมายคือให้ทุกคนมีอาชีพมีงานทำ พึ่งพาตัวเองได้นะครับ ถ้าได้เงิน digital wallet 10,000 บาทก็ไปซื้ออะไรกรรไกรปัตตาเลี่ยนผ้าคลุมซอยนะ ช่างเสริมสวยประชาชนทั่วไป เขาห้ามเอาไปใช้จ่ายนะฟุ่มเฟือยเติมน้ำมันซื้อทองคำ จ่ายค่าไฟไม่ได้ นะเดี๋ยวจะไปแทงหวยนะ ซื้อได้นิดหน่อย หมุนมาหมุนมันเรื่อย ชั้นหนึ่งชั้นที่สอง แล้วก็ชั้นที่สาม แล้วก็อะไร ตัวนี้กรีดให้มันบางเลยนะ กรีดให้บางก่อนให้เห็นใบหูนะค่อยๆนะ ห้าม scissor reverse นะถอยหลังมาเลย หายใจเข้าลึกๆให้มีสติอยู่ตลอดเวลาว่าเรากำลังตัดผมอยู่นะตอนนี้ อย่าไปคิดเรื่องอื่น มันจะพลาด แล้วก็ตัดเลยซิกแซก แล้วก็อะไรตัด ตรงๆลงมาเลยเนี่ย มันตื่นเต้นเร้าใจนะมือใหม่อ่ะ ลุ้นว่าจะไปหนีบคอหรือหนีบหูลูกค้าดี เรียกๆก็ตัดฟรีนะไม่ต้องเก็บตังค์นะตัดเลย ช่างใหญ่ตัดผมเท่าไหร่ เริ่มจากการตัดฟรี พอเรียนจบก็เริ่มไปหาหัวหุ่นมาตัดมาซ้อมตัด เห็นใครผมยาวชวนตัดหมดอะ ขนาดการคิ้วยังเอาเลยอยากจะลองดูว่ามันเป็นยังไง ไปเรียนแต่งหน้าไม่รอด เพราะช่างใหญ่แปลงร่างเป็นกระเทยไม่ได้ เพราะมันยากนะมันต้องมีใจ เป็นผู้หญิงละเอียดอ่อนมากกว่านี้อีกการแต่งหน้านะ หวีผมไปข้างหน้า0 องศาแล้วก็อะไร ตัดขึ้นไปเลย ไปถึงอะไรไปถึงกลางหน้าผากหมด นะถึงกลางหน้าผาก เล็มออกให้หมดตัดตรงๆไปเลย อย่างเงี้ยช่างใหญ่ตัดให้อยู่ได้3 เดือนเลย พอไหม3 เดือน
อ๋อค่ะ
แล้วก็อะไรกรีดออกเลยนะห้าม scissor ไปเลย กรีดไปเลย กรรไกรด้ามเดียวก็ตัดสวยได้ นะ ช่างใหญ่ไปเรียนกับอาจารย์ฝรั่งนะโทนี่กาย ช่างใหญ่ก็อยากจะเก่งเหมือนอาจารย์ฝรั่งนะ ช่างใหญ่ก็เลยใช้กรรไกรด้ามเดียว มาเจอผมคนไทยคนเอเชียจะมือจะเป็นง่อยอยู่แล้วผังผืดจะก่ออยู่แล้วก็อะไร ผมหนา ไปตัดด้วยกรรไกรด้ามเดียวก็ไม่ไหวบางส่วนอาจต้องใช้อะไร ใช้ ฟันปลาช่วยด้วยนะ มาเห็นความทุยไหมเนี่ย เห็นความทุยไหมทุยไหม ราคาค่าบริการตัดผมไม่เท่ากันนะ แล้วก็อะไร backhand slide ลงมานิดเดียว half scissor ออก คอย ตรวจสอบจอนซ้ายขวาเท่ากันไหม ดึงดู ได้แล้ว ตรงนี้มันดูนั้นหนาอะไร กรีดออกครับเสื้อออกสไลด์ออก ช่างใหญ่ไม่ค่อยถามลูกค้าเรื่องการตัดผมเพราะอะไร เขาให้โจทย์มาแล้วไงช่างใหญ่ก็จะคิดเองเลย แต่ถ้ามือใหม่แนะนำให้ตัดไปถามไปนะ มันจะปลอดภัย ดึงดู ปกหูอยู่เซนหนึ่งมันจะดูอยู่นิดนึง ตัวนี้ก็เลย พอยขึ้น ตรงเนี้ย ถ้ามันหนามากฟันปลาลง สับ ดิฟพอย เลือกสับเฉพาะจุดที่มีความหนาเห็นไหม ให้มันกลืนกันถ้ามันหนามากมันจะไม่รับกับสีผมที่อยู่ข้างบนนะ สีอะไร สีขาวสีเทา สีดำนะ ให้มันบางผิวนิดนึง ผิวแปลว่าไม่หนา ไม่ดูกระด้างไม่หยาบ ถ้าผิวแปลว่าอะไร เคลื่อนไหว ตามสายลมและแสงแดด พอดีไหมความยาว13 มิลลิเมตรนะไททอยเนี่ย มีความทุยไหมด้านข้างผมปิดหูไว้ให้เซนหนึ่งนะ
ดีละ อืม
หน้าจะได้ไม่บาน จอนยังคงไว้ จอน วันนี้ให้เซตแบบไหน ได้เป็น volume ผมใส่มูสใส่โฟมได้ไหม
ได้อะ
ใส่ได้ทุกอย่างอันดับแรกฉีดน้ำก่อนให้มันเกิดความชุ่มฉ่ำชุ่มชื้นก่อน จะให้แน่นๆเลยวันนี้อยู่ไปถึงตี 2ใส่โฟมนักหนึ่งลูกกอล์ฟนะ ใส่ที่ไหนใส่บริเวณ โคนผมอะใส่ทั้งหัวเลย ตรงไหนยกโคนขึ้นมา แล้วก็ชั้นที่3ยกโคน ยกโคน แล้วยกโคน เอาก้อนไดใส่ ร้อนแล้วก็เย็น เพื่อให้มันผมมันเกิดการเซ็ตตัวให้ไว นะค่อยๆไดไป แล้วยกโคน ค่อยๆได ได้ยกโคน เปลี่ยนมือจับไดมือขวานะ หมุนแปรงโน้มไปข้างหน้านิดนึง นะครับ ปัดไปข้างหลังแล้วก็ไดย้ำโคน นะ ข้างหน้าผมจะให้ย้อยๆลงกันสั่นนิดนึงนะ เอาไว้กันแดดหน่อย
อืม
ลูกค้าแสดงว่าเยียด เดาง่ายๆ
ไม่เอากระบังแล้วกันนะคะ
ครับเอาผสมผสมไปเลยกัน ผมผู้ใหญ่ถ้าเราไปไดยกกระบังมากไม่ได้
ไม่ชอบด้วย
ลูกค้าชอบไหมไดยกกระบัง
ไม่ชอบ
ไม่ชอบด้วยใช่ไหม ก็ไม่ต้องไปเอาจริงเอาจังมากการไดยกกระบังไดเอาไปย้อยๆเนี่ยเอาไปบานนะเพราะอายุมากก็จุดเถิกมันจะลึกแล้วก็อะไรเอาปกจุดเถิกนะเนี่ยเทคนิคอยู่นี้
อือฮึ
ผมที่มันอยู่ทรงได้เพราะอะไรโฟม มูสแล้วก็การไดย้ำโคนและยกโคนนะ เทคนิคมีแค่นี้ ไม่ต้องไปกลัวมันพังถ้าเราไดดีไม่ต้องกลัวพังเลย ขยี้ขยี้ยังไงก็อยู่ทรงเหมือนเดิม ขยี้ยังไงก็อยู่ทรงเหมือนเดิม ไม่ต้องกลัว เดี๋ยวเรามาเซตเอาทีหลัง ผมเซตผมไม่ใช้หวีนะผมใช้นิ้วมือจัดทรงเอา เพราะเราซอยเองเราจะรู้ทรงใส่แว่นจัดทรงนะ ใส่ไว้ที่ไหนที่โคนผม ให้มันอยู่ให้มันเกาะให้มันหนืดนั่นเอง วันนี้ขอขอบคุณนะครับขอบคุณลูกค้าชื่อคุณอะไรนะครับคุณทิพวรรณใช่ไหม
ค่ะ
ทิพวรรณมาจากที่ไหนครับ
วันค่ะ บางพลี
บางพลีนะครับ อยู่ใกล้นี่เองบางพลี
34 กิโล
ไม่ไกลครับไม่ไกลถือว่าเหมาะออกกำลังกาย แวะตลาดยิ่งเจริญนะครับเปิดใหม่ไอทีไอ
เมื่อกี้นี้จะเข้าแล้วคนเยอะมาก
ยิ่งเจริญสแควร์ ใช่ครับตลาดเปิดใหม่ครับ
ไม่มีที่จอดรถ
ใช่ครับมีที่จอดรถ3จุดนะ จอดตรง
เต็มหมด
ใช่จอดตรง ถ้ามาตัดผมช่างใหญ่จอดตรงข้ามร้านก็ได้ ชื่อซอยพหลโยธิน52แยก3นะเป็นลานจอดรถโต๊ะสนุกเกอร์เก่านะครับมีค่าใช้จ่ายมีที่จอดรถมีค่าจอดรถนะ จุดที่2คือ ซอยโรงจำนำมันจะอยู่ตรงข้ามตลาดยิ่งเจริญนั่นเอง
อือฮึ
มีคนดูแลด้วยนะครับ แล้วก็จุดที่3ก็คือตลาดยิ่งเจริญนั่นแหละไปวัดดวงเอาที่จอดรถน้อยหน่อย นะครับ ใช้มุมผ้านะปัดกวาด เส้นเดียวอย่าให้เหลือ เพราะอะไร ทำให้มันสะอาด เวียนหัวหมดแล้วลูกช่างใหญ่บอก สีสเก็ตหน่อย ร้านกำเนิดซาลอนตั้งอยู่ปากซอยพหลโยธิน52หลับตาลูกค้า เขตสายไหมกทมนะจองคิวล่วงหน้าเข้ามา 0819856234 และ 062-548-3999 นะ จัดอย่าให้ เห็นหนังศีรษะค่อยๆจับพางไว้ นะให้มันไปในทิศทางเดียวกัน เนี่ย texture layer เห็นชัดๆนะ ช่างใหญ่ชอบมากเลยสีเนี่ย เป็นสีธรรมชาตินะสีที่ธรรมชาติให้มา 0819856234 และ 062-548-399 นะจองคิวเข้ามา ก็ขอให้คุณทุกวันเดินทางกลับบ้านปลอดภัยสุขภาพแข็งแรง เฮงๆรวยๆนะ
สาธุขอบคุณค่ะ
สาธุสาธุฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนี่ลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย ทรงเสยสั้นนะครับทุยกลาง